บ้านคุณยายเราก็ไป chapter ต่อไปเลย โอเคถึงบ้านแล้วลูกลูกอยู่ไหนเอ่ยมากอดแม่ที ตกใจหมดเลยนึกว่าเธอจะกลับมาอีกทีฤดูร้อนน่ะ สวัสดีคุณยาย พอดีเพิ่งว่าจ้างมาเลยแวะมารับลูกๆน่ะ ได้งานแล้วเหรอรวดเร็วมากเลยเก่งมากนะเนี่ยเดี๋ยวนี้งานก็หายากนะ จำนะอิลิน่าได้ไหมที่ย้ายไปต่างประเทศน่ะ นางช่วยหางานมาให้อะเพิ่งซื้อตั๋ว เดินทางไปเอง ต่างประเทศเลยเหรอ ใช่แล้วออกเดินทางอีก3วัน รถมาพรุ่งนี้เช้ายังต้องจัดกระเป๋าอีกคงออกจาก บ้าน นานไม่ได้อะ เดี๋ยวตอนแม่ทำงานซื้อของเล่นให้ลูกเยอะแยะเลยนะไม่เอาไม่อยากได้ของเล่นอยากได้ดอกไม้นะ สำหรับลูกรักเดี๋ยวแม่แถมดอกไม้ด้วยอ้าวแล้วคุณตากับคุณยายล่ะคะ เดี๋ยวตามไปทีหลังนะหลานรัก หรือจะกลับมาแวะ ใช่ไหม โอเคก็ยังไม่ทราบ เดี๋ยวก็ได้เจอกันอีกแหละแน่นอน อย่าลืมส่งจดหมายมานะ โทรมาด้วยอุ้ยแล้วก็คุณยายก็เริ่มร้องไห้ อย่างนี้มันไม่ได้นะนี่วันเทศกาลทั้งทีอ่ะ เดี๋ยวไปหาคุณตากันแล้วก็จะไป ยัส ขอบคุณค่ะแม่หนูรักยายเหมือนกันนะคะรู้สึกเหมือนว่าตัวเราเนี่ยจะไปกับแม่นะครับ แล้วก็ยายก็รักหนูทั้งสองคนนะพร้อมออกยังวันนี้พวกเราจะได้อยู่ด้วยกันแล้วแค่นี้ก็บุญแล้วโอเค จบ chapter แล้วนะครับคะแนนก็อยู่ที่ 2010 วางต้นไม้ไป 84 โอเคเราก็ไป chapter ถัดไปเลยแล้วกัน ปี 2001 บ้านหลังใหม่นะครับ ดีมากในที่สุดก็ได้เริ่มเรียนเก่งสักทีนะโล่งจังเกรด A สักทีแค่ A ตัวเดียวทั้งปีอ่ะ เพราะฉะนั้นมีของขวัญมาให้นะรางวัลเด็กดีจากตายายน่ะต้นไม้กับไดอารี่ ถ้าเรียนเก่งแล้วเดี๋ยวจะซื้อให้เพิ่มให้นะ เดี๋ยวตายายโทรมาจะเล่าข่าวดีกัน อย่าคิดว่า จะวางต้นไม้เธอใน ฝั่งห้องเรานะ เพื่อนข้างห้องแน่เลยเนี่ยโอเคแลบลิ้นใส่แล้วก็จัดดอกไม้แล้วกัน เปิดสมุดไดอารี่เหรอ โอเค African Violet นะครับต้องการแสงไฟแล้วก็ความชื้น คำแนะนำก็จะใกล้กับตะบองเพชร โอเคเดี๋ยวเรามา ทำการจัดห้องก่อนดีกว่าเฮ้ย เดี๋ยวนะ เอ้ยนี่มันตัวอะไรอ่ะ โอเค โอเค โอเคเรามาจัดห้องกันดีกว่า เดี๋ยวนะหนังสือ ไว้ต้องไว้ในชั้น ให้เรียบร้อย โอเคไว้ในชั้นให้เรียบร้อย อันนี้มันอยู่ข้างบนนะ จะไว้ข้างล่างนะไม่ได้โอเค โหหนังสือเพียบเลย โอเคเปิดไฟ ไว้ตรงนี้ก่อน ค่อยว่ากัน เอา นำตะบองเพชรไปวางไว้บนทีวีเหรอ อันนี้บนทีวีนะ เอาเกมไว้ตรงไหนดี เกมไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ไว้ข้างบนโอเค ตะบองเพชรตะบองเพชรตะบองเพชร ตะบองเพชรกับไม้อวบน้ำ ไม่ชอบแดดกับไม่ชอบน้ำตะบองเพชรวางไว้บนทีวี อันนี้ไม้อวบน้ำ ไม่ชอบแดดด้วย แล้วก็ไม่ชอบน้ำ ไว้วางไว้ตรงไหนได้เนี่ย ตรงนี้ได้ ไม้อวบน้ำ หาตุ๊กตาหมีเหรอภารกิจ นี่ไงตุ๊กตาหมี ไว้ตรงนี้แล้วกัน จัดวางต้นไม้ จัดวางต้นไม้3ต้นและดูแลให้ครบ โอเครูปน้องเหมียว เดี๋ยวนะ ต้นนั้นหายไปไหนอ่ะ อ๋อต้นนี้ ตะบองเพชรมันอยู่หลังทีวีแล้วเดี๋ยวเราย้ายไป ที่ที่มีแสงไฟแต่ไม่ต้องการน้ำ ตรงนี้ได้ โอเคตรงนี้ได้ แล้วก็เราเอาตะบองเพชรเพิ่ม แอฟริกันไวโอเลตเพิ่ม อันนี้ชอบน้ำ กับชอบแสงเหรอ เดี๋ยวเนี้ยเปิดไฟได้ ไว้ตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยว ไว้ซ้อนเนี่ยไว้ซ้อนได้ อันนี้ชอบน้ำกับชอบน้ำกับชอบไฟชอบแสง แล้วก็อันนี้ตะบองเพชรเหรอตะบองเพชรชอบแสงไฟแต่ไม่ต้องการน้ำ ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ โอเคครับ นี้ชอบน้ำกับชอบไฟ อยู่ใกล้ตะบองเพชรแต่ชอบอันเนี้ย อันนี้ชอบอยู่ใกล้ตะบองเพชร แล้วก็ไอตัวนี้ชอบแสงไฟแล้วก็ชอบ ไม้อบน้ำ ตรงนี้ได้ แต่ว่าไม่มีแสงอะตรงเนี้ย ก็อยู่ตรงนี้ได้ แล้วเราก็เอาเป็น อันนี้ชอบน้ำอันนี้ชอบ แดดกับ ชอบแสงชอบแสง อันนี้ตัวนี้ชอบ ลิ้นมังกรชอบไฟนะแต่ไม่ชอบน้ำถ้าชอบไฟแต่ไม่ชอบน้ำอยู่ตรงนี้ได้ ถ้าชอบไฟ โอเค แล้วเราก็เอาพลูด่างพลูด่างเนี่ยชอบน้ำ พลูด่างกับลิ้นมังกร เดี๋ยวเราเอาลิ้นมังกรเนี่ยชอบไฟไปอยู่แถวนี้ ลิ้นมังกร ลิ้นมังกรไม่ชอบน้ำ โอเค ตัวนี้เป็นแรเลยอะ เราเอาเป็นกวักมรกตกับแอฟริกันไวโอเลต กวักมรกตคือชอบไฟแต่ไม่ชอบน้ำ ชอบไฟแต่ไม่ชอบน้ำ ตรงนี้ได้ โอเคแล้วเราก็ พลูด่างที่ชอบน้ำ กะเพรากับพลูด่าง ชอบน้ำ วางพื้นได้ไหมเนี่ย เป๋าเนี่ยเอาออก ไว้นี่เลยเป๋าเนี่ย โซนนี้มันโดนแสงเหรอ โซนเนี้ยโดนแสง เราเอาเป็น ตัวเศรษฐีกับลิ้นมังกรแล้วกัน ตัวเศรษฐีนี่เอาไว้ตรง ต้องการแสงนะแต่ชอบอยู่กับตะบองเพชร ตรงนี้ได้แล้วก็ลิ้นมังกร ลิ้นมังกรนี่ไม่ต้องการความชื้น แต่ต้องการแสง นิดนึงนิดนึง อีกนิดนึง ไอ้ตัวนี้วางด้วยได้ปะ เราก็เอาไม้อบน้ำเนี่ยไม่ชอบอะไรเลย กับ ไม้อบน้ำไม่ชอบอะไรเลย วางตรงนี้ แล้วก็ ชอบ ไม่ชอบแดดแต่ชอบน้ำ พลูด่างเอาพลูด่างกับ แอฟริกันไวโอเลต พลูด่าง ตรงนี้ได้พลูด่าง โอเคอยู่ข้างล่างก็ได้ บักให้มันติดบักไป โอเคเดี๋ยวไม้อบน้ำไม่ชอบน้ำกับไม่ชอบแดดเอานะ แล้วก็กะเพราไม้อบน้ำไว้ตรงนี้ได้ กะเพรา ตรงนี้ได้ อันนี้ชอบแดด เอาพลูด่างชอบน้ำ โอเคตรงนี้ได้แล้วอันนี้เป็น ชอบไฟนะแต่ว่าชอบแสงไฟ ชอบไม้อบน้ำ อยู่ด้วยกันไป อันนี้ตะบองเพชร กับ แก้วกาญจนาตะบองเพชรไว้ตรงนี้ได้นะ เดี๋ยวนะเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนเอ้ย กี้อยู่ตรงไหนอะ อันนี้ตะบองเพชรไว้ตรงนี้ได้ ส่วนอันนี้ไม่ต้องการไฟแต่ต้องการความชื้น แล้วก็ เราเอาพลูด่างอันนี้ดีกว่า ไม่ได้อะ เศรษฐีเรือนในสี่เอาต้นนี้ดีกว่าแล้วก็เอากวักมรกตเป็นสี่เหรียญต้นนี้แล แต่ว่าจะอยู่ตรงไหนเหมาะ นิดนึงนิดนึง แล้วเอาเนี่ยขึ้นมานิดนึงได้ไหม โอเค แล้วก็เอากวักมรกตเนี่ยไม่ต้องการแตะไม่ต้องการความชื้นแต่ต้องการแสงไฟ ตรงนี้ได้ เราเอาตะบองเพชรกับ ลิ้นมังกรเนี่ย ชอบแสงไฟทั้งคู่ ไม้อบน้ำอีกแล้ว ไม้อบน้ำ กับ กระบองเพชรเอาไม้อบน้ำเนี่ยมาวางตรงนี้ ข้างล่างก็ได้ ข้างบนดีกว่า กระบองเพชรวางตรงนี้ได้ เดี๋ยวเราต้องเอา ไม้อบน้ำอีกอะเอา แล้วก็อันนี้ลิ้นมังกร ชอบแสงไฟ ตะบองเพชรกับไม้อบน้ำเอาไม้อบน้ำมาวางนี่ ตะบองเพชรต้องการไฟแต่ไม่ชอบความชื้น โอเคตรงนี้ได้ เอาลิ้นมังกรกับ กะเพราแล้วกัน กะเพราเราไว้ตรงนี้ได้ ส่วนลิ้นมังกรไว้ตรง ไหนได้ ลิ้นมังกรไว้ตรงนี้ได้ ไม้อวบน้ำเอาลิ้นมังกรเอา โอเคไม้อวบน้ำวางข้างนอกเหมือนเดิมจ้ะ แล้วก็ลิ้นมังกรไว้ตรงนี้ได้ แต่ไม่ชอบน้ำ ขยับไปหน่อยขยับไปหน่อย ไม่ชอบแดด สองอันนี้ไม่ชอบแดด เอ้ยไม่ต้องการความชื้นแต่ชอบแดดเหรอ ชอบแดดชอบแดด อันนี้ไม่ต้องการไฟแต่ต้องการความชื้นอยู่ตรงนี้ได้ ชอบอะไรชอบอะไรชอบอะไร โอเค เฮ้ยจริงๆห้องนี้เสร็จแล้วนะเนี่ยเพราะว่าต้นไม้มันเยอะมากเลย เดี๋ยวเราเปลี่ยนโคมไฟถ้าเราเปลี่ยนโคมไฟมาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้ต้องการความชื้นด้วย ก็ต้องอยู่แถบตรงนี้แหละ เอาออกก่อนเอาออกก่อน เราต้องเอาโคมไฟมาไว้เฉียดๆตรงนี้ อันนี้ชอบตะบองเพชร เดี๋ยวเราเอาตะบองเพชรเนี่ย ชอบชวนชม เดี๋ยว อันนี้เป็นไม่ต้องอันนี้ต้องการแสงไฟนะ โอเคไว้ตรงนี้3ต้นเลย แล้วก็ลิ้นมังกรต้องการแสงอันนี้ลิ้นมังกรต้องการแสงไฟเหมือนกัน อันนี้ต้นตะบองเพชร โอเคตะบองเพชรไว้นี่ ผู้ด่าง ไว้นี่ตะบองเพชรไว้ตรงนี้ได้อีกหนึ่ง ตอนนี้ลิ้นมังกรอยู่ตรงนี้โอเค แล้วก็อันนี้ต้องการไฟกับความชื้นเหมือนกัน ไม้อบน้ำ เอา ผู้ด่างน้ำไม่เอาไฟเอา ผู้ด่างไว้ตรงนี้ได้ ไม้อบน้ำไว้ตรงนี้ได้ โอเค แล้วก็ไม้อบน้ำอีกอัน อันนี้ไฟกับไม่เอาน้ำเศรษฐีเรือนในโอเคเอา แล้วก็ไม้อบน้ำเนี่ยเอาเข้าช่อง นี้ โอเค ส่วนเศรษฐีเรือนในต้องการไฟแต่ว่า หาแทรก แล้วก็ ผู้ด่างเอาน้ำฤาษีชอบฤาษีผสม เดี๋ยวนะเราเอา ตอนนี้อันนี้ไม่ต้องการแสง ก็จะไปอยู่ตรงนี้แทน แล้วก็อันนี้ไม่ต้องการแสงไฟแต่ว่าต้องการความชื้น เดี๋ยวหามุมก่อน ตรงนี้ได้อยู่ แล้วก็ African Violet ตัวนี้ชอบกระบองเพชร เอาคู่กันเลย โอเค น้องเหมียว นี่ เราไม้อบน้ำ2ก่อน ไม้อบน้ำเนี่ยหาวางง่าย โอเค แล้วก็ ลิ้นมังกรอันนี้15เลยนะ กระบองเพชร ลิ้นมังกรตัวนี้สวย ชอบแสงไฟแต่ไม่ชอบน้ำ โต๊ะนี่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ผลไม้ ไม่ใช่ผลไม้ พืช ต้นไม้ อันนี้ชอบแสงไฟเนอะ แสงไฟ ไม่โดนหรอก แต่ว่าเอาไว้ก่อน แล้วก็อันนี้พวกนี้ไม่ชอบน้ำ แต่ชอบไฟ อันนี้ชอบน้ำผู้ด่าง แล้วก็ไม้อบน้ำ เฮ้ย ไม้อบน้ำนี้สวย ไม้อบน้ำไว้นี่ได้อยู่ไหม ตรงนี้ได้อยู่ อันนี้ผู้ด่าง ผู้ด่างไว้ตรงนี้ได้ ก็ตะบองเพชรกับไม้ อบน้ำ ไม้อบน้ำไว้ตรง ไม้อบน้ำไว้ตรงนี้ได้อยู่ เดี๋ยวนะ เช็คใหม่ก่อน โอเค แล้วเราก็ตะบองเพชรกับ อันนี้ชอบน้ำด้วยนะ ชอบแสง พลูด่าง พลูด่าง เอาพลูด่างเนี่ย พลูด่าง พลูด่างไว้ช่วงนี้แล้วกัน แล้วก็ตะบองเพชร ตะบองเพชรไว้ตรงนี้ได้เหรอ ข้างนอกได้ไหมไม่ได้ ตะบองเพชรไว้ข้างล่างได้ ข้างเตียง คือจะเอาแบบเต็มไปด้วยนี้เลยอะ ที่นอนนี่เต็มไปด้วยไม้ ไม้อบน้ำวางง่าย ไอ้นี่สวย ผู้ด่างนี้สวย โอเค ไม้อบน้ำวางข้างนอกได้ แล้วก็ผู้ด่างนี้ ผู้ด่างชอบน้ำ แต่ว่า ไม่ต้องการไฟ แต่ว่าผู้ด่างชอบใกล้ลิ้นมังกรไง ลิ้นมังกรอยู่นี่ โอเค ตั้งไว้ 2,000 นะ ว่าจะถึงไหม แต่จริงๆมันไป chapter ถัดไปได้แล้ว แต่ว่าจะวางต่อ เฮ้ย แต่คือเหรียญไม่มีแล้ว เพราะใช้สุดแล้ว ไม้อบน้ำกับกวักมรกต ไม้อบน้ำไม่ต้องใช้อะไร วางได้เลย ส่วนตัวนี้ชอบแสงไฟ เฮ้ย ตรงนี้วาง วางไม่ได้ เฮ้ย ตรงนี้วางได้ โอเค เอาไม้อบน้ำอีก ลิ้นมังกร แล้วก็ลิ้นมังกร ลิ้นมังกรก็ชอบใกล้ไม้อบน้ำ เราไม้อบน้ำแล้วก็ตะบองเพชร ไม้อบน้ำเนี่ยวางนี่ ส่วนตะบองเพชรนี่วางนี่ เราต้องเน้นของฟรีแล้วตอนนี้ อันนี้เป็นเศรษฐีเรือนในชอบไม่ชอบน้ำ แต่ว่า โอเค ชอบแถวนี้ อันนี้ไม่ต้องการแสงไฟแต่ว่าต้องการความชื้น ตะบองเพชรกับไม้อบน้ำ เหมือนเดิมไม้อบน้ำ ตะบองเพชรวางนี่ ผู้ด่างชอบน้ำ กับ กวักมรกตชอบลิ้นมังกร กวักมรกตชอบลิ้นมังกร ก็กะเพราชอบน้ำ ลิ้นมังกรไม่ชอบน้ำ ลิ้นมังกรไม่ชอบน้ำก็ต้องไว้แถวนี้ ส่วนตัวนี้ไม่ชอบแสงไฟแต่ว่าชอบน้ำ โอเค ตรงนี้ได้อยู่ แล้วก็ อ๋อ สองตัวนี้ชอบแสงไฟ อวบน้ำ อันนี้ชอบแสงไฟ เอา ตัวนี้เศรษฐีเรือนในชอบแสงไฟ ไม้อวบน้ำ ไม้อวบน้ำ ใกล้ละ ใกล้ถึง 2,000 ละ นี่ชอบน้ำกับชอบแสงไฟ เอา อันนี้ชอบน้ำ ไอตัวแก้วกาญจนานี่ชอบน้ำ ชอบน้ำไว้ตรงไหนดี ส่วนตัวแอฟริกันไวโอเลตก็ชอบแสงไฟกับชอบน้ำ ตรงนี้ได้ ก็ไม้อวบน้ำกับกวักมรกตชอบแสง กวักมรกตนี่ชอบแสง แล้วก็ลิ้นมังกรชอบแสงกับเศรษฐีเรือนในชอบแสง ส่วนนี่ลิ้นมังกรกับภูด่าง เอาภูด่างมา ภูด่างเนี้ย ชอบแถวนี้ภูด่างอะ ลิ้นมังกรชอบอยู่แถวนี้ ตะบองเพชรกับแก้วกาญจนา แก้วกาญจนาชอบน้ำ แต่ไม่ชอบแสงไฟอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ได้ เฮ้ย จะ 2,000 ละ เอากระบองเพชร2อัน โอเค เป็นอันจบเรื่อง นี่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย โอเคครับ สำหรับการย้ายบ้านครั้งแรก ต้นไม้เต็มเลย โอเคกับ EP 2 กับการย้ายบ้านไปอยู่ในเมือง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม ไว้เจอกัน EP หน้าครับผม บ๊ายบายครับ